สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ ก็เป็นวันใหม่ของกลางปีนะฮะ มีใครรู้สึกไหมว่าปีนี้มันเร็วมากนะครับ โควิดมาทำให้เราได้ทำงานอยู่บ้านแล้วเวลามันเดินเร็วนะฮะ วันนี้เป็นวันกลางปีแล้วก็ เอ๊ะ วันนี้พนักงานแบงค์ได้หยุดปะใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น้องสาวผมก็ทำแบงค์อยู่นะ ได้หยุดนะ วันนี้พนักงานแบงค์น่าจะเป็นวันหยุดของพนักงานแบงค์นะครับ รู้สึกวันนี้แบงค์จะปิดนะ ฮะ ฝ่าฟันกันมาครับนะ ตอนนี้ก็ฝากฝากเลยนะฮะ ตอนนี้เรา oatonline นะครับ มี oatonline ซีรีส์อ่านะฮะ นี่เอาไปไหนแล้วรูปอุตส่าห์กดรูปรูปไม่มานะครับ นี่ซีรีส์นะฮะ รีวิวยาย่านะครับ ซีรีส์นะครับ เพื่อนๆก็ฝากไปดูได้แล้วลองติดตามกันดูว่าคนที่เพิ่งเริ่มทำ Amazon นะครับ สตาร์ทวันที่ สามสิบ นี่คือเริ่มส่งสินค้า สามสิบ พฤษภานะครับว่า หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน หก เดือนมันจะเป็นอย่างไรยังไงก็ฝากซีรีส์นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะครับ ณ วันนี้นะเพื่อนเพื่อนคนนี้ขายมาแล้ว ยี่สิบ กว่าวันนะครับ ขายออกไปแล้ว สาม สินค้าและ สิบ product ไอ้ สาม product แล้ว สิบ จำนวนชิ้น ลูกค้ามาเหมาเลยล่าสุดใน สี่ ชิ้น ผมปลื้มมากเพราะผมเป็นคนทำ keyword ให้นะครับ อ่ะ เข้าเรื่องนะฮะ คลิปหาสินค้าขายดีนะครับ ชิ้นนี้นะฮะ บอกเลยว่าน่าสนใจพอสมควรยอดขาย สอง ล้านกว่านะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon และหลักสูตร Amazon เรามีเครื่องมือที่ช่วยหาสินค้าขายดี แถมยุคนี้ oatonline เรายังรับจ้างทำ keyword นะครับทำ keyword สำหรับคนในนะที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็แชร์เครื่องมือใน keyword ละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่คุณดูได้เลยครับในโอ๊ตตามติด oatonline ซีรีส์นะครับ คนขาย Amazon ยาย่าดูว่าการจ้างทำ keyword ของ oatonline เนี่ยมันคุ้มค่าอย่างไรนะครับ ไปตามติดได้เลยนะครับอ่าราคาคนในจะอยู่ที่พันถึงพันห้าแต่ต้องช่วยผมเนี่ยเฟ้นเลือก keyword ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคนนอกมี rate ราคาให้อยู่หน้าเว็บไซต์ไปดูได้เลยนะครับ ที่เว็บไซต์ oatonline dot com นะครับ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะ สินค้าชิ้นนี้ผมก็เจอจาก Jungle Scout นะครับ เครื่องมือหาสินค้าขายดีผ่าน eBay Amazon นะครับ บอกเลยว่าเด็ด อ่ะ ผมเปิดกี่อันยังงงเองละ โอเค เข้าเรื่องเลยนะครับ สินค้าตัวนี้ตามภาพเลยครับ นี่ตามภาพตามภาพนะฮะ ตัวนี้นะ สินค้าตามภาพนี้นะครับ ranking นะฮะ คือ คือกราฟมันดูขึ้นนะ แต่ผมจะบอกเลยสำหรับในแง่ของ ranking ไม่ค่อยดี แต่ คือไอ้ไม่ค่อยดีเนี่ย rank ยังแค่ สองร้อย กว่าๆมันถือว่า perfect นะครับ แต่ถ้าเกิดทั่วไปเนี่ย เลข rank ยิ่งมากยิ่งไม่ดีนะ แต่ว่าในแง่ของนี้คือ rank เขาสตาร์ทตั้งมาร้อยนิดๆแบบ perfect เหมือนกัน ยังไงก็ยังดีอะถึงแม้แนวโน้มจะไม่ค่อยดีขึ้นแต่ ranking ในระดับ สองสามร้อย นี่คือโคตรดีเลยบอกเลยนะครับเพื่อนๆ อ่า แล้วส่วน rank rank มาก rank น้อยเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันจะมีตัวอย่างให้กับเพื่อนๆเห็นเลยนะครับ สินค้าชิ้นนี้ล่าสุด ranking อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ยังไงก็ยังโคตรดีผมพูดเสมอว่าถ้า ranking ต่ำกว่า สองสาม หมื่นถือว่าดี นะครับ ต่อมานะฮะผมก็ไปเจอในเครื่องมือ Jungle Scout นะครับอ่าตัวนี้นะ ranking อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุด เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ไม่ว่าจะยังไงมัน work ทั้งคู่ครับเอ่อราคาขาย สิบสองจุดเก้าสี่ ผมว่า perfect อยู่มาพอสมควรยอดขาย หนึ่ง เดือนประมาณ ห้าพันสี่ร้อย บอกเลยว่าดีครับ เจ็ดหมื่น เหรียญนะฮะตกประมาณ สอง ล้านกว่าๆนะครับเพราะ หกหมื่นหกพัน ตีไปประมาณ สอง ล้านนะครับ สอง ล้านนิดๆ สอง ล้านแสนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ เราไปดูฝั่งต้นทุนหน่อยนะฮะ ฝั่งต้นทุนนะครับอ่าไม่ใช่นี่ไม่ใช่ต้นทุนนะ อ่ะฝั่งต้นทุนนะครับของสินค้าตัวนี้เขาขาย สิบสองจุดเก้าสี่ Amazon ที่ว่าแบบเอาไปฝากปุ๊บมีพนักงานหยิบพนักงานห่อเนี่ยเขาจะเก็บประมาณ สามจุดสาม ดอลลาร์นะครับไม่ใช่ สิบเก้า ตัวนี้เป็น rate เก่า Jungle Scout เขายังไม่ได้อัปเดตข้อมูลนะครับแต่ประมาณ สามจุดสาม แต่จริงๆแพงกว่า สี่ บาทก็อย่าไปซีเรียสเลยนะครับ Referral fee มาจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเอาไปเครื่องเพื่อนๆมีเครื่องคิดเลขกดได้เลย สิบสองจุดเก้าสี่ คูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะมาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ นะครับดอลลาร์ต้นทุนของ Amazon ที่เราต้องจ่ายไป total Amazon เอฟ บี เอ fee นะครับอยู่ที่ ห้าจุดสอง ประมาณการนะครับ เรามีต้นทุนตรงนี้อยู่ที่ถ้าราคาขายประมาณ สิบสาม เหรียญแล้วกันนะก็คือประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด นะเพื่อนๆตีไป เจ็ดจุดเจ็ด เจ็ดจุดเจ็ด ก็ประมาณ สองร้อย กว่าๆนะครับไปดูที่ Alibaba ได้เลยว่า Alibaba นะฮะว่าประมาณเท่าไหร่ทำไมเราต้อง Alibaba คืออย่างนี้ครับการขาย Amazon เนี่ยเป็นการขายซ้ำไปเรื่อยๆในสินค้านั้นๆนะครับซื้อกินซื้อใช้ ถ้าคุณไปซื้อสินค้าบางแหล่งที่แบบมันไม่มีที่มาอาจจะเข้ามานั่งขายวันหนึ่งเขาหายไปไหนไม่รู้แต่เราเกิดขายดีขึ้นมาแล้วเราจะทำยังไงการทำธุรกิจนะครับก็ต้องซื้อสินค้าจากโรงงานซึ่งในเมืองไทยอ่ะคุณจะซื้อโรงงานเมืองไทยก็ไม่ว่าแต่ก็ต้องยอมรับว่าที่เมืองจีนเนี่ยเขาเป็น เมืองผลิตเป็นสินค้าแบบเขาผลิต ขายอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราขายดีเนี่ยเราสามารถซื้อเขาได้เรื่อยๆและในราคาที่ถูกมากๆผมบอกได้เลยนะครับ อ่ะเราไปดูหน่อยนะฮะที่จีนราคาเท่าไหร่นี่ผมรู้สึกผมจะแคปมาด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อหนึ่งอ่าห้าร้อยชิ้นในร้านนี้นะครับนี่เขาให้มา หนึ่งจุดสี่ห้า ก็เอาอยู่นะแต่จริงๆเนี่ยแหละล็อตแรกเดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะครับสำหรับที่เพื่อนๆได้สินค้าว่าประมาณการยังไงให้สินค้าเนี่ยมัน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 ขายได้ในไม่ใช่มันขายซื้อในราคาที่ถูกที่สุดลงทุนให้น้อยที่สุด ผมอยากให้ธุรกิจหนึ่งอ่ะคุณลงทุนแค่พันเดียวพอหรือไม่เกินนะครับไอ้นี่คือลงขนส่งเรียบร้อยนะ หรืออาจจะหลักร้อยก็ได้มันจะ perfect ที่สุด ขายไม่ออกก็ไม่เจ็บแต่ถ้าขายได้ขายดีก็ซื้อเพิ่มทีหลังได้นะครับอ่ะแต่ดูแล้วต้นทุนเอาอยู่นะฮะเพื่อนๆอ่าไปต่อครับ keyword ในแง่ของ keyword ธุรกิจนี้มี keyword สูงถึง หนึ่งพัน เอาไม่ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ก็เกือบๆนะครับแล้วไอ้ที่ผมคิดมานี่ก็หาเยอะเหมือนกันนะ สองหมื่นสี่พัน แต่ Jungle Scout Keyword ครับบอกว่าไอโอ๊ตมีคนน่ะไอไม่ใช่มีคำที่ดีกว่าคือเวลาเราจะวิเคราะห์นะฮะตอนแรกเนี่ยเราจะเอาคำที่คน search เยอะที่สุดแล้วมันเกี่ยวกับสินค้าตัวนี้นะครับ ห้าหมื่นหนึ่ง ใน สามสิบ วันล่าสุดถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับ ช่วงนี้ สามสิบ day เก้าสิบ day มัน error นะฮะ ขึ้นเป็นไปไม่ได้แล้วมันจะศูนย์หมดเลย ผมว่ายังไงก็เป็นไปไม่ได้ เฮ้ย แต่ตลาดค้นหา ห้าหมื่น นี้ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปไหนนะฮะ เอ๊ะ ทำไมผมเป็นคลิปแล้วอันนี้ อ๋อ ไปดูหน่อยฮะว่า keyword ห้าหมื่นหนึ่ง แนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูคลิปเสริมกันหน่อยครับ เดี๋ยวนะ เปิดแล้วกดเปิดแล้ว รู้สึกผมต้อง restart คอมหน่อยแล้วรู้สึกมันเปิดช้าอะไรยังไงก็ไม่รู้
เรามาดูคลิปเสริมของตัวนี้นะครับ เอ่อ ยอดหลังสุดที่ดูได้นะครับ ก็จะเป็นช่วงเดือนเมษาวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด นะครับ หก วันมีคน search ถึง สามหมื่นสี่พัน ตกวันละถ้า สามหมื่นสี่พัน ก็คือตกวันละ ห้าพัน กว่าคนเลย แล้วก็เป็นแนวโน้มที่สูงขึ้นเห็นไหม แล้วธุรกิจนี้นะครับ ในช่วงโควิดในแง่ของ Amazon ถือว่าดีมากเลยนะครับ
อ้าว จบคลิป ซะงั้นเนี่ย สั้นเกิน <laughs> อ่ะ ต่อกันเลยครับ นะ ในแง่ของ ranking นะครับ เราจะไปดู ranking ของธุรกิจนี้กันเลยนะครับแน่ก็คือถ้าเราจะขายอะไรอ่ะ ขอให้ธุรกิจนั้นเนี่ยขายดี แล้วเราก็ตามขายครับ เหมือนถ้าเราจะทำข้าวมันไก่ คนนิยมกินข้าวมันไก่ร้านข้าวมันไก่มีหมื่นร้าน ทำให้มันอร่อยเหอะ แล้วคุณก็ขายข้าวมันไก่ แต่สำคัญคือทำเลต้องดี ก็คือเรื่อง keyword นะครับ แต่ตรงนี้เราจะมาคุยเรื่องว่าแล้วธุรกิจนี้ rank มันดีไหม มันเอ่อการขายเดือนหนึ่งวันหนึ่งเป็นยังไง ไปดูคลิปกันเลยครับ
ต่อไปเป็นคลิปเสริมนะครับ เราจะมาดูยอดขายในธุรกิจนี้ว่าน่าทำไม่น่าทำนะครับ แล้วก็จะย้ำนะครับให้เพื่อนๆเห็นว่าถ้า ranking ของสินค้าต่ำยอดจะขายดีนะครับ ตัวแรกเลยนะฮะ สุดยอด rank สิบห้า ขายได้วันหนึ่งพันสองร้อยชิ้น โอ้วันละพันสองร้อยชิ้น ไม่ต้องกำไรอะไรมาก ขอกำไรยี่สิบบาทนะ สิบบาทก็หมื่นสองได้ตังค์วันละสองหมื่นสี่ บ้าไปแล้ว แต่หนึ่งธุรกิจนะครับ ไม่ได้มีแค่สินค้าตัวเดียวที่ขายได้ ก็จะมีตัวอื่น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 เห็นไหม นี่ นี่ก็คือเป็นยอดขายแล้วดูชิ้นนี้ แรงสองหมื่นหกเนี่ย เมื่อกี้แรงสิบห้าเห็นปะพอแรงสองหมื่นหกขายได้วันละหกเห็นไหมยอดมันจะตกลงมาเลยนะครับ นี่เป็น month sale กับ day sale นะครับ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะครับ สินค้า Amazon ถ้าดูคุณจะดูว่าเออไอตัวนี้ขายดีไม่ดี ถ้าคุณคุณไม่มีเครื่องมือ Jungle Scout Extension อ่าหรือ Jungle Scout เนี่ยให้คุณดู ranking นะครับ เลขยิ่งน้อยยิ่งขายดีนะครับอ่ะแล้วก็ดูกันต่อไปนะครับ แถวต่อมา ก็ยังออก อันนี้ก็พันสองเหมือนกันนี่ออกตัวเดียวกันเลยเหรอทำไมมันมาโผล่สองอันสงสัยตัวนั้นที่ตัวจับได้เป็นการโฆษณาของ Amazon นะครับ แต่จริงๆผมจะบอกว่าทำ Amazon ไม่ต้องโฆษณาก็ได้นะ เอ่อเนี่ยเพื่อน Amazon Series ของผมเนี่ย ตอนนี้ขายได้แล้วสิบชิ้น ส่งไปไม่ได้มีโฆษณาเลยนะครับ นี่เพิ่งส่งไปยังไม่ถึงเดือนขายได้สิบชิ้นละ ไปตามติดนะฮะ ชีวิตคนทำ Amazon ได้นะครับ โค้ดออนไลน์มีซีรีส์แล้วนะฮะ ตอนนี้มี อี พี สองแล้วนะครับ อ่ะ ranking ก็ยังดีอยู่นะครับ ไปกันต่อไป นี่ยังไม่มีหลุด สามสี่ หมื่นเลยเนี่ยธุรกิจนี้นะครับ ถือว่าผมบอกเลยแล้วกันว่าใช้ได้ครับ ดีมากเลยแหละ น่าทำครับ
ตามนั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปครับดู Keyword Planner ครับ แนวโน้มธุรกิจนี้จากอดีตที่ผ่านมา สี่ ปีและการคาดการณ์นะครับในปีถัดไปว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ผ่าน Google Keyword Planner ครับผม เวลาทำคลิปนี้เราต้องบิวนะ เสียงมันต้องแบบ over acting นะฮะ ปกติตัวเองไม่ใช่คนอย่างนี้นะฮะ ถ้าใครมาเจอกันมาเรียนกันจะรู้นะครับ
อ่ะเรามาดูคลิปเสริมอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการ search การค้นหานะครับ keyword ของสินค้านี้ใน Google ที่เป็น top keyword นะครับในช่วง June สองพันสิบหก นะครับ ปี สี่ ปีที่แล้วนี่มีคนหาถึง สามแสนห้าหมื่น กราฟเหมือนเตี้ยนะ แต่คนหาทั้ง สามแสนห้าหมื่น จุด peak จะเป็นช่วงเดือนธันวา สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับดูธันวาต่อไปนะ เพิ่มขึ้นไหม สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เพิ่มขึ้นมา เจ็ดแสน เลยนะครับธันวาต่อไปแล้วครับ ห้าแสนสามหมื่น ทะลุขึ้นมา ห้าแสน แล้วนะครับธันวาต่ออูธันวาต่อไป ปี สองพันสิบเก้า นะครับธันวาสุดท้ายนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่น แต่เพื่อนๆดูสังเกตอะไรนะ April เมษา เจ็ดแสนสี่หมื่น พฤษภา เจ็ดแสนสองหมื่น ปกติช่วงเมษาพฤษภาจะเป็นช่วง low เห็นไหมของทุกๆปี เพราะฉะนั้นนะครับกราฟนี้ระบุได้ว่าอะไรครับ ธุรกิจนี้ชนะ keyword อีกแล้ว แล้วการค้นหานี่ระดับเกือบล้าน บอกเลย
นิดนึงชนะโควิดพูดผิด ไม่ใช่ชนะ keyword แต่คลิปอัดไปแล้วแหละ
น่าทำมากๆครับ จบคลิป
โอ้ยทาวิก เมื่อกี้ทาวิก แล้วดันมาขยี้ตาเวรกรรมเลยผม อ่ะ ต่อไปครับ Google Trend นะครับผมเป็นยังไงบ้างใน Google Trend นะครับ ในอดีตถึงปัจจุบันสม่ำเสมอและเป็นเนินเตี้ยๆขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย อ่ะ ก่อน ก่อน ก่อนที่จะไปเฉลยกันขอโฆษณา กลุ่ม Open Chat ของ oatonline แล้วก็เชิญเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามช่องในเข้ากลุ่ม Open Chat กันนะครับ
อ่า oatonline dot com นะครับ เรามีกลุ่ม Open Chat นะครับ ที่สามารถเข้ากลุ่มได้ ห้าพัน คน เรียนไม่เรียนก็เข้ากลุ่มได้ในกลุ่มนี้นะครับ เราก็จะมีลิงก์อัปเดตทันทีที่อัปเดตคลิปของ oatonline ให้ แล้วก็หากเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ มีข้อปรึกษาเบื้องต้นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ eBay Amazon หรือมีเรื่องอะไรนะฮะ หรือผมก็มีข่าวสาร ก็จะเอามาเล่าให้ฟังในกลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นหากเพื่อนๆสนใจติดตามช่องนะคะ Instagram นะครับ หรือว่า Facebook Fanpage Twitter ของ oatonline นะฮะ แนะนำนะครับ ก็สามารถที่จะยิง คิว อาร์ Code ขอเข้าได้เลย หรือทักมาใน ไลน์ แอดว่าขอเข้ากลุ่ม Open Chat นะครับ เข้ามารวมกันนะ ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ eBay Amazon ได้ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ตามนั้นครับ แล้วก็สิ่งที่เพื่อนๆรอคอยครับ เฉลยครับ ขอเฉลยนะครับ ผมแนะนำนิดนึงนะไอ้ตรงตำแหน่งโค้ดอ่ะอย่าไปเขียนติดอะไรกับใครนะครับเวลาขอเฉลยมาแล้วผมก๊อปปี้ยากนะครับอ่ะขอเฉลยนะครับ keyword สองพันยี่สิบนะครับ โอ้สายเข้า รับสายแป๊บหนึ่ง เดียวมากช่องนี้ ฮัลโหลครับ ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ ได้ส่งได้ครับ ไม่ได้คุณคุณเป็น member คุณต้องทำที่หน้าเว็บไซต์ให้เรียบร้อยนะ ดี เอช แอล Express ครับแล้วมันจะปริ้นเอกสารมาแล้วคุณก็หยิบของพร้อมเอกสารไปยื่นได้เลยแล้วเดี๋ยว ดี เอช แอล เขาจะหักบัตรเครดิตคุณครับ คุณต้องเข้าไปในระบบ ดี เอช แอล อ่ะ ที่ member เขาให้ทำแล้วคุณก็ create shipment นะครับที่หน้าเว็บไซต์อะครับทำให้เรียบร้อยว่าจะส่งไปที่ไหน อ่าต้นทุนเท่าไหร่อะไรเงี้ยอ่าส่งจากใคร อ่าแล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆลงไปอะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยพอกรอกข้อมูลเสร็จแต่ ดี เอช แอล เนี่ยในระบบเขาจะแจ้ง tracking ให้คุณเรียบร้อยเลยคุณสามารถเอา tracking ไปเช็คที่หน้า ดี เอช แอล Express ได้เลยแล้วก็มันจะมีให้ปริ้นเอกสารนะครับคุณก็ปริ้นเอกสารเสร็จแล้วเนี่ยคุณไปที่เคาน์เตอร์ ดี เอช แอล ยื่นจบเลย เออ ใช่ใช่หรือจริงๆอ่ะ คุณถ้าคุณทำอย่างนั้นได้อ่ะรถ ดี เอช แอล มันมารับที่บ้านอยู่แล้วครับไม่ต้องไปเคาน์เตอร์ก็ได้ถ้าเป็น member อ่ะ ใช่ ใช่ ของคุณสมัคร member ดี เอช แอล แล้วไม่ใช่เหรอที่คุณบอกผมอ่ะ เอา เหรอ อย่างนั้นเดี๋ยวอัดคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวทักมาแป๊บนึงผมกำลังอัดคลิปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกประมาณห้านาทีโทรมาใหม่ได้ปะ เดี๋ยวอธิบายตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวขอทำคลิปท้ายก่อน เอ่อกว่าจะสมัคร ดี เอช แอล ผ่านก็เป็นอาทิตย์ครับ อืม อืม อืมใช่แล้วก็อยากให้ ยื่นอ่ะยื่นโทรไปศูนย์สองสามสี่ห้าห้าพันก่อนดูแล้วเดี๋ยวเขาจะมีเซลล์ติดต่อมาครับ อืมแล้วก็ยังไงปรึกษาผมหน่อยแล้วกันเพราะว่า ล่าสุดช่วงโควิดเนี่ยเซลล์ให้ราคาโหดมากว่าจะเอายังไงให้ได้ราคาดีๆครับ วิธีคุยยังไงครับก็มีเพื่อนหลายคนที่เขาคุยก็ได้ราคาโอเคอยู่ครับ อืม ใช่ถ้าจะเอาเร็วเพราะถ้าเกิดคุณสมัครผมว่าอีกสองอาทิตย์บางทียังไม่เสร็จเลย อืม ใช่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  โอเค โอเคครับ ได้ได้ได้ ได้ครับ ครับผม สวัสดีครับ เลียวมากไม่ตัดต่อด้วย ก็คือเพื่อนคนนี้นะครับ ก็คือขายสินค้าที่ผมแนะนำใน eBay แล้วก็ listing ไปแล้วก็ขายได้ แต่ eBay คนอื่นผมจะเตือนนะครับว่าอย่าลิขายในช่วงนี้นะครับ รอให้ไปรษณีย์ไทยมาก่อน แต่นี่เขาส่งผ่าน ดี เอช แอล Express นะครับ เลยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แต่นั่นแหละเขายังไม่สมัครก็เดี๋ยวต้องคุยเรื่องการสมัครส่งเอกสารส่งบัตรเครดิตอะไรของ ดี เอช แอล ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เขาจะได้มารับเอง แต่ถ้าเกิดเตือนนะ ถ้าใครไปที่เคาน์เตอร์ ดี เอช แอล เองนะ สองโลก็ สามพัน แล้วฮะ ไม่ไหวนะครับ กำไรหายเข้าเนื้อหมดเลยนะ อ่ะ ท้ายคลิปนะฮะ อ่า ก็ถือว่าฟังเรื่องเพิ่มเติมไปที่นี่โคตรเดียวเราไม่ตัดต่อด้วยถ้าอย่างนี้นะฮะ ขี้เกียจตัดต่อ อ่ะ keyword นะฮะ สองพันยี่สิบ อี พี หนึ่งร้อยสามสิบ โค้ด หนึ่งสามศูนย์สองสามหนึ่ง นะครับ จะได้ลิงก์สินค้า keyword แล้วก็ alibaba นี่คัดให้ก็เยอะพอสมควร แต่ว่ามันมีวิธีคุยขอได้น้อยๆ หรือถ้าเจ้าน้อยๆเลยนะครับ ไป หนึ่งหกแปดแปด ดอท คอม นะฮะ work มาก แล้วก็ค่าส่งสินค้ามันต้อง หนึ่งหกแปดแปด นี้ส่งตรงไม่ได้ ต้องส่งมาไทย แต่ส่งมาไทยในกิโลละ สามสิบห้า บาท โคตรดีเลยบอกเลยนะฮะ อ่ะ oatonline ดอท คอม เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะครับ แล้วเรามีเครื่องมือ Jungle Scout และเป็นเจ้าแรกนะครับที่หาเครื่องมือดีๆ อย่างนี้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ Jungle Scout นะฮะ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มนะฮะ เดี๋ยวรอมันโหลดขึ้นมาก่อนนะฮะ ผมรู้สึกคอมช้าละ เดี๋ยวต้องมีการ restart คอมกันหน่อยละนะครับ อ่ะ Your all in one platform for selling on Amazon นี่ Jungle Scout หาสินค้าขายดีหา keyword พร้อมถ้าคุณใช้เป็นเนี่ยบอกเลยว่าคุณสามารถขายดิบขายดีทำเงินคืนบน Amazon จริงๆ คุ้มค่าซื้อเครื่องมือด้วยซ้ำแต่เพียงแต่ว่าซื้อเครื่องมือมันแพงมากนะครับ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเอาแบบ full option เลยประมาณ สองหมื่นหกพัน บาท อืม วันนี้ครับเพื่อนๆ ผมมีอะไรมานำเสนอสิ่งดีๆ คอร์ส oatonline จับมือทำบวกแชร์เครื่องมือ Jungle Scout หนึ่งปีในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไอ้นี่คือถูกกว่า สองหมื่นหกพัน แล้วนะ ไม่พอแถมเครื่องมือ Jungle Scout อีก สาม ปีแล้วไม่พอ เรามีเอ่อ Merchant Word นะมูลค่าปีหนึ่งก็หมื่นกว่าบาท แล้วก็เอ่อ AdWords Keyword Planner ในการวิเคราะห์ตลาด สินค้าก่อนที่จะเริ่มลงทุนอีกประมาณปีละ สามหมื่นหกพัน บาทเบ็ดเสร็จนะฮะสี่ปีเครื่องมือมูลค่าประมาณ สามแสน กับคอร์สเรียนนะครับ บวกเครื่องมือหนึ่งปี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไม่พออีกครับ วันนี้ eBay มีปัญหาเราก็เลยคิดโปรโมชั่นนิดนึงนะ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ในอนาคตไม่นับนะ คลิปนี้จัดทำเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมปี หกสาม นะครับ ถ้านานๆไปโปรนี้ไม่มีนะฮะ เช็คโปรที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ซึ่งโปรนี้ผมยังไม่ได้ปล่อยหน้าเว็บเลยนะฮะ ใครลงคลาส Amazon บวกเครื่องมือแชร์หนึ่งปี แถมสามปี แถมคลาส eBay มูลค่า หกพัน ให้อีก ต้องแจ้งด้วยนะฮะ ไม่แจ้งว่าเออเห็นโปรนี้ถึงแจ้งมา เออพี่โอ๊ตลง Amazon บวกเครื่องมือหนึ่งปีนะครับ แถมคอร์ส eBay ด้วยใช่ไหมครับ แจ้งมาแล้วเลยผมว่าใช่ครับ แจกโปรนี้ครับ จัดไป อ่ะแล้วก็มีคอร์สอื่นๆโปรอื่นๆที่หน้าเว็บไซต์นะครับ เพื่อนๆก็ไปดูได้เลยนะครับผมติดต่อ oatonline ได้ช่องทางไหนบ้างนะครับ oatonline dot com นะฮะเว็บไซต์แล้วก็เข้ามาคลิกเพิ่มเพื่อน จะเด้งมาที่ Line Official Account ของ oatonline นะฮะ เป็นการคุยส่วนตัวเพื่อนๆไม่ต้องกลัวตกใจกันนะฮะ บางคนบอกเดี๋ยวคุยผ่าน Line Official แล้วมีใครเห็นไม่มีใครเห็นนะครับ หรือจะพิมพ์เองก็ได้ไปที่เพิ่มเพื่อนของเพื่อนๆนะครับ พิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย oatonline นะฮะ โทรมาก็ได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ครับ oatonline ทำคลิปขึ้น YouTube ช่อง oatonline นะฮะทุกวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสไตล์นี้ แล้วก็เป็นกำลังใจฮะฝากเป็นกำลังใจให้เรายังไงก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งให้กับช่อง oatonline ด้วยนะครับ เรามีโซเชียลอื่นอีก เรามี Facebook Fanpage oatonline มี Twitter oatonline มี Instagram ที วี oatonline ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นโซเชียลอื่นนะฮะฝาก Follow ฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ oatonline ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ จบคลิป สวัสดีครับ